แหล่งส่งต่อ สถานีตำรวจ 191 1. ผู้ป่วยคลุ้มคลั่ง อาละวาด หรือทำอันตรายต่อตนเองหรือผู้อื่น 2. มีอาวุธอยู่กับตนเอง 3. มีแนวโน้มในการฆ่าตัวตายและกำลังจะกระทำ
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ 1669 บุคคลที่ถูกทำร้าย ได้รับบาดเจ็บ มีบาดแผลขนาดใหญ่ ถูกรถชน ตกจากที่สูง ไฟฟ้าช็อต ถูกไฟไหม้ ได้รับสารพิษ หรือเจ็บป่วยฉุกเฉินอื่น ๆ เช่น หมดสติ มีอาการของภาวะช็อก ชักกระตุก เจ็บท้องคลอดฉุกเฉิน เจ็บหน้าอก หายใจหอบเหนื่อย มีอาการทางจิตเวช เป็นต้น สายด่วนปรึกษาเอดส์และท้องไม่พร้อม 1663 เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 10 น.ถึง 20 น.ศูนย์ช่วยเหลือสังคม ศูนย์ประชาบดี 1300 1. สตรีหรือเด็กถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือทำร้ายร่างกาย 2. ผู้พิการต้องการความช่วยเหลือ 3. ค้าประเวณี ค้ามนุษย์ เช่น ขอทาน โสเภณี 4. ผู้ชราที่ไม่มีญาติดูแล ไม่มีรายได้ ไม่มีอาหาร 5. ความรุนแรงในครอบครัว 6. แรงงานเด็ก เด็กถูกทอดทิ้ง ในกรณีที่พื้นที่มีแหล่งส่งต่อที่ใกล้เคียง สามารถประสานส่งต่อได้ตามบริบทของแต่ละพื้นที่